มีแค่พันตัวเท่านั้น เบิร์ดเตรียมทำสิ่งนี้เพื่อแตงโมนิดา มีเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการบันเทิงหลายคน รวมทั้งแฟนคลับยังคงเป็นห่วงเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโม ว่าหลังจบงานไว้อาลัยแตงโมแล้ว เบิร์ดจะเป็นอย่างไร สภาพจิตใจจะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะทราบมาว่าได้ไปพักกับเพื่อนๆในช่วงนี้ล่าสุดวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอนนา พิธีกรรายการเผ็ดมันบันเทิง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแตงโมนิดา และเบิร์ดแฟนของแตงโม ได้ออกมาเล่าเรื่องราวอัปเดตแบบ exclusive ว่าตอนนี้สภาพจิตใจของเบิร์ดเป็นอย่างไร ซึ่งสาวแอนนาได้เล่าว่าได้โทรคุยกับเบิร์ดเมื่อวานนี้ สภาพจิตใจเบิร์ดดีขึ้นแล้ว ซึ่งเบิร์ดได้บอกว่ายังคงต้องทำมาหากินกันต่อไป และแอนนาก็บอกว่าใช่เบิร์ดคิดถูกแล้ว เบิร์ดจะมานั่งคร่ำครวญเสียใจโดยไม่ทำงานทำการไม่ได้ ไม่มีแรงในการทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นเบิร์ดต้อง move on และเร็วๆนี้เบิร์ดได้เตรียมทำเสื้อออกมาขาย เสื้อลายนี้เป็นเสื้อที่เคยออกแบบกับแตงโม ซึ่งแตงโมเคยบอกว่าลายนี้สวย ชอบ เบิร์ดเลยกะว่าจะทำเสื้อลายนี้มาขาย ซึ่งมีแค่จำนวน หนึ่งพัน ตัวเท่านั้น ต่อมาทางด้านแอนนาก็ได้ถามเบิร์ดว่าทำไมเบิร์ดไม่ pre-order ล่ะ เพราะเบิร์ดก็ทุนไม่มาก เบิร์ดก็เลยตอบว่าไม่เอาแอนนา เราทำเท่าที่เราทำไหว ดูสิ เชื่อไหม รับรองขายนาทีเดียวหมด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย